นางเอกรู้ตัวอีกทีก็ทะลุมิติมาอยู่ในนิยายรักเกรดบี กลางผับระบบเสี่ยวชีก็สั่งให้นางเอกรับบทนางรองผู้น่าสงสาร เป็นตัวสำรองของซูหวานรักแรกของพระเอก แต่นางเอกคนใหม่คือตัวแม่ค่ะ แทนที่จะนั่งบีบน้ำตาตามบท เธอกระโดดตบหน้าพระเอกโชว์กลางงาน ก่อนจะคว้าไมค์มาประกาศกร้าวใส่หน้าทุกคนว่า เสียใจด้วยนะ ที่ผ่านมาคุณก็แค่ตัวตายตัวแทนที่ฉันเอาไว้ใช้แก้ขัดเหมือนกัน เล่นเอาไฮโซทั้งงานหน้าชาสั่นสะเทือนยิ่งกว่าแผ่นดินไหว ขณะที่พระเอกทำหน้าไม่ถูกที่โดนตบหน้ากลางสาธารณชน นางเอกผู้มีระบบลึกลับคอยบงการชีวิต ไม่ได้แยแสความพินาศรอบข้าง เธอเล็งเป้าไปที่ซ่งชิงเยี่ยน รุ่นพี่สุดเนียบที่เป็นรักแรกของเจ้าของร่างเดิม เพื่อหวังปั่นเรตติ้งความแค้นให้ระบบ เธอรุกหนักด้วยการสารภาพรักกลางงาน แถมใจป้ำชวนเขาย้ายเข้าบ้านตัวเองหน้าตาเฉย เอาให้พระเอกโกรธจนตัวสั่น พุ่งเข้ามาขวางทางรักกำมะลอนี้ทันที แต่เซอร์ไพรส์กว่าคือ พระเอกก็ทะลุมิติมาเหมือนกัน ในใจพระเอกไม่ได้มีแค่ความหึง แต่มีความงกในสมบัติตระกูลฉินเต็มอก เขาพยายามอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของนางเอก แต่นางเอกกลับมองเขาเป็นขยะที่ต้องรีบกำจัดทิ้ง เพราะเธออยากจะกลับโลกเดิมแล้ว หวังจะทำคะแนนแต้มภารกิจให้พุ่งกระฉูด ที่บ้านนางเอกตอนรุ่นพี่เข้ามุมมืด กะจะเผด็จศึกด้วยรอยจูบ แต่ในจังหวะนรกนั้น พระเอกพุ่งมาเอาฝ่ามืออุดปากรุ่นพี่ไว้ทัน ผลคือนางเอกจูบลงบนมือพระเอกไปเต็มรัก ภารกิจทำแต้มพังยับเยินไม่เป็นท่า เธอจึงตอกหน้ากลับอย่างเจ็บแสบว่าเขามันก็แค่เศษเดน ส่วนรุ่นพี่คือแสงจันทร์สีขาวที่ทรงคุณค่า ซ่งชิงเยี่ยนถามเรื่องหย่าแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ ทำเอาพระเอกหึงจนหน้าสั่นแต่ยังเก๊ก อ้างว่ายุ่งจนไม่มีเวลาไปไร้สาระ ส่วนนางเอกก็จัดหนักวีนสามีตอนตีสอง โทษฐานที่หลงตัวเองและปากเสียระดับนิวเคลียร์ พร้อมประกาศกร้าวว่าเกลียดเขาเข้าไส้และควรอยู่ตัวคนเดียวไปตลอดชีวิต ฝ่ายซ่งชิงเยี่ยนที่ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ จริงๆแล้วแอบร้ายจ้องจะฮุบสมบัติตระกูลฉินเพื่อลบปมลูกนอกสมรส ด้านนางเอกก็สะใจที่ระบบเสี่ยวชีแจ้งค่าความรักขมขื่นพุ่งปรี๊ดเพราะการด่าสามีมันได้ผลชะงัด พระเอกเริ่มสำนึกได้ว่าปากเสียจนเมียไม่รัก เลยกะจะง้อด้วยการชวนไปกินข้าว แต่ดันตรงกับวันเกิดกิ๊กอย่างซูหวานพอดี นางเอกเลยตอบตกลงแบบยิ้มกลิ่ม เตรียมไปปิดบัญชีแค้นที่ร้านมูนไลท์ให้หงายหน้ากันไปข้าง คืนพระจันทร์เป็นใจ พระเอกจัดฉากโรแมนติก ประหนึ่งหลุดมาจากนิยายน้ำเน่า ทั้งกลีบกุหลาบและแสงเทียน จนยายซูหวันหลงตัวเอง นึกว่าฟ้าส่งบทนางเอกมาให้ แต่ความโป๊แตกก็บังเกิด เมื่อนางเอกเดินควงซ่งชิงเยี่ยนมาเปิดตัว พร้อมฟาดคำว่าอดีตสามีใส่หน้าพระเอก จนพระเอกแทบเสียทรง สงครามบนโต๊ะสเต็กเริ่มขึ้น เมื่อซ่งชิงเยี่ยน สายเปย์โชว์หวานป้อนเอาใจนางเอกสารพัด ตัดภาพมาที่พระเอกที่หึงจนหน้ามืด แทนที่จะง้อเมีย กลับพ่นพิษใส่ซูหวานว่าถ้าใช้มีดไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน ทำเอาบรรยากาศมาคุจนแทบสำลักสเต็ก สุดท้ายพระเอกก็เพิ่งจะมาคิดได้ ยื่นของขวัญที่ตั้งใจทำสุดฝีมือมาง้อนางเอก แต่ขอโทษนะ ในวันที่เธอตั้งใจทำเค้กวันเกิดให้เขา เขาเคยสะบัดบ๊อบใส่บอกว่าไร้สาระ แถมไล่ส่งอย่างกับหมูกับหมา นางเอกเลยจัดให้งามๆ ด้วยการเขวี้ยงของขวัญทิ้ง วางใบหย่าฟาดหน้า แล้วเดินสะบัดบ๊อบไป ท่ามกลางสายฝน พระเอกตามมา พยายามใช้มุกตบจูบรั้งนางเอกไว้ แต่ผลที่ได้คือฝ่ามือพิฆาตตบหน้าฉาดใหญ่จนหน้าหัน นางเอกสวนกลับด้วยประโยคเด็ดที่ทำเอาเขาหน้าชาว่า ความรักที่มาช้ามันไร้ค่ากว่าหญ้าแห้ง พูดง่ายๆก็คือ รักตอนนี้มันไร้ค่าจ้ะ ตื่น ตัดมาที่ part ปมวัยเด็ก ที่พระเอกขุดขึ้นมาอ้างอิงความเฮงซวยของตัวเองว่า ที่เย็นชาใส่เมียมาตลอด เพราะพ่อสอนให้เป็นหุ่นยนต์ไร้ใจ ความรักคือจุดอ่อน blah blah เพิ่งจะมารู้ตัวว่ารักตอนนางเอกขอหย่า พระเอกประกาศกร้าวกลางสายฝนว่าเกลียดก็ยอมดีกว่าไม่อยู่ในสายตา และจะตามจีบใหม่ให้ดู ส่วนทางด้านนางเอกสายปั่นของเรา ก็นั่งสวยๆอยู่ในรถ คุยกับระบบเสี่ยวชี เช็คค่าความรักที่ขมขื่น แต่ดันลดฮวบฮาบเหลือ 0% ซะงั้น เธอเลยสรุปเอาเองว่า พระเอกน่าจะเป็นพวกมาโซคิสต์ ยิ่งโดนด่าโดนตบยิ่งฟิน ยิ่งรักเธอมากขึ้น เธอเลยวางแผนจะแกล้งทำเป็นยอมคืนดี เพื่อหลอกให้เขาเซ็นใบหย่าแบบไม่รู้ตัว เอาให้เจ็บจี๊ดถึงทรวง เพื่อปิดภารกิจแล้วกลับบ้าน ฝั่งพระเอกสลัดลุคมาเฟียทิ้ง นั่งหน้าเครียดกด Google search วิธีจีบหญิง แถมโชว์ skill เข้าครัวทำพายแอปเปิลไปง้อเมีย พอถึงเวลานัด พระเอกหอบดอกไม้ช่อโต ไปยืนหล่อรอหน้าบริษัท ซ้อมบทพูดขอโทษอย่างดิบดี แต่ความโบ๊ะบ๊ะก็บังเกิด เมื่อมีสาวร่างท้วมเดินผ่านมา แล้วโมเมเอาเองว่าเขามาขอเธอเป็นแฟน แถมยังตอบตกลง say yes ใส่หน้าพระเอกที่กำลังยืนเอ๋อแดก แต่บุญบาปจังหวะนรกทำให้พระเอกรีบหันหลังจะหนี ดันพลาดไปจูบนางเอกที่เดินผ่านมาพอดี กลายเป็นอุบัติเหตุรักที่ไม่ตั้งใจซะงั้น พระเอกรีบทิ้งตัวคุกเข่างัดไม้ตายพายแอปเปิลทำเอง มาง้อกะจะฟื้นความหลัง แต่นางเอกตอกหน้าหงายว่าของพังแล้วซ่อมไม่ได้ แถมยังขุดหลุมพรางส่งเอกสารให้เซ็น พระเอกตาดีไม่เซ็นเพราะเป็นใบหย่า เลยโดนด่าซ้ำว่าเป็นหมาที่ไร้ศักดิ์ศรีไปหนึ่งกลุ่ม ความแซ่บต่อเนื่องเมื่อซ่งชิงเยี่ยน หนุ่มไฮโซขับรถหรูมาขิงใส่ พร้อมบัตร VIP ละครเวที หลังจบละครเวที แทนที่จะได้พักสมอง กลับต้องมาดูละครลิงต่อ เมื่อพระเอกพยายามโชว์เหนือ ด้วยการคว้าแขนนางเอกไปทานมื้อค่ำแต่โดนสะบัดบ๊อบใส่พร้อมความเย็นชา ด้านซ่งชิงเยี่ยนก็เสนอหน้าช่วย แต่โดนพระเอกตอกหน้าหงายกลับไปว่า ที่เธอลงไม้ลงมือกับฉัน แปลว่าฉันสำคัญกว่าแกไง อิจฉาหรอ ตัดมาที่โถงอาคาร ซ่งชิงเยี่ยนยังไม่เลิกสวมบทพี่เยี่ยนคนดี เข้ามากอดปลอบและเร่งรัดนางเอกเรื่องหย่า นางเอกก็ทำทรงลังเลพอน่ารัก แต่พอเธอลับสายตา ซ่งชิงเยี่ยนก็กลายร่างเป็นปีศาจทันทีบ่นอุบว่าเบื่อบทคนดีแล้ว ถ้าแผนนุ่มนวลไม่รุ่ง เดี๋ยวเจอกลยุทธ์สาย dark แน่ เพราะเวลาฮุบสมบัติตระกูลซ่งมันเหลือน้อยเต็มที แต่เดชะบุญที่ศีลเสมอกัน เมื่อเพื่อนสนิทโทรมาเตือนว่าซ่งชิงเยี่ยนคือลูกนอกสมรสที่หวังใช้นางเอกเป็นสะพานชิงมรดก แทนที่นางเอกจะฟูมฟาย เธอกลับยกยิ้มเจ้าเล่ห์และคิดในใจว่าหวานหมู ในเมื่อเขาไม่ใช่คนดี เธอก็ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือ แก้แค้นสามีเหมือนกัน เช้าวันต่อมา พระเอกพยายามทำแต้มด้วยการหอบแผ่นเสียงเรกของเทเลอร์สวิฟต์มาง้อเมีย แต่นางเอกกลับเมินใส่แบบไม่เห็นหัว เพื่อรีบไปรับซ่งชิงเยี่ยนที่แสร้งเมามายปล่อยโฮเล่าชีวิตลูกนอกสมรสผู้อาภัพอยู่ที่บาร์ นางเอกก็เล่นตามน้ำ ประคองหน้าปลอบใจสวมกอดกันกลม โดยหารู้ไหมว่าพ่อหนุ่มนักแสดงตุ๊กตาทอง แอบถ่ายรูปช็อตเด็ดกอดกันกลมส่งให้นักข่าวเรียบร้อย พริบตาเดียว ข่าวฉาวลูกสาวตระกูลฉินเริงร่ากับชู้รักที่โรงแรม ก็เด้งเข้ามือถือพระเอก ที่กำลังดื่มย้อมใจ ความโกรธพุ่งปรี๊ดจนหน้ามืด เขาพุ่งตัวไปที่โรงแรมทันที พระเอกวิ่งอาละวาดทุบประตูโรงแรมหรู หานางเอกประหนึ่งโดนผีเข้า เลขาเตือนเรื่องหุ้นตกก็ไม่สน เพราะวินาทีนี้เมียสำคัญกว่ากำไรบริษัท พอเจอนางเอกในชุดเขียวมะกอกปุ๊บ พ่อเจ้าประคุณก็สวมบทนักล่า ลากเธอเข้าห้องเบี่ยงลงเตียง โชว์ความเถื่อนทันที แทนที่จะเท่กลับกลายเป็นไอโบ คุกเข่าข้างเตียง พร่ำเพ้อเจ้อถามว่าผู้ชายคนอื่นแตะตรงไหนบ้าง ก่อนจะอ้อนวอนด้วยประโยคสุดเสี่ยว นอนกับผมเถอะอย่าไปนอนกับคนอื่นเลย โชว์ความแข็งแรงของร่างกายแบบไม่อายฟ้าดิน ฝั่งนางเอกก็ได้แต่กลอกตามองบนในใจ คิดแค่ว่าเมื่อไหร่ภารกิจจะจบไปสักที จะได้หนีไปจากวงจรประสาทเสียนี้สักที แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น โดนกดจูบปิดปากไปตามระเบียบ พระเอกอ้อนวอนขอคืนดี จนนางเอกต้องแกล้งเอออห่อหมกรับคำยกโทษให้ พ่อตัวดีก็หลงเชื่อสนิทใจ ดีใจจนเนื้อเต้นที่เมียไม่หย่าแล้ว โดยหารู้ไหมว่าแววตาของนางเอกที่ซบไหล่เขานั้นว่างเปล่าสุดๆ นางเอกของเราวางแผนจะให้ความหวังแล้วตบให้ร่วง กะเอาให้เจ็บปวดกว่าเดิมร้อยเท่า พอพระเอกขอจูบลาฝันดี นางเอกก็ยอมให้หอมแก้มแบบส่งเดช ถือว่าเสียสละเพื่อบทละครน้ำเน่าที่เธอเขียนขึ้นเอง แต่ความสุขมันสั้น พระเอกโดนคุณพ่อตัวแสบโทรมาวีนแตกเรื่องข่าวฉาวในโซเชียล สั่งให้รีบกลับบ้านไปหย่ากับเมีย แล้วไปแต่งงานกับซูหวานเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่พระเอกผู้ยึดมั่นในความรัก ดันปีกกล้าขาแข็งปฏิเสธเสียงแข็ง จนคุณพ่อพิโรธจัด สั่งให้ไปคุกเข่าสำนึกผิดท่ามกลางสายฝนกระหน่ำข้ามคืน ตามสไตล์พระเอกดื้อด้าน ผลสุดท้ายคือวูบหมดสติคาพงหญ้าไปตามระเบียบ ตัดมาที่นางเอกที่นั่งทำงานแบบว้าวุ่นใจนิดหน่อย เพราะไอ้เต้าพระเอกดันหายเงียบไปไม่ส่งข้อความมาตื้อเหมือนเคย พอซ่งชิงเยี่ยนก้าวเข้ามาในห้อง พร้อมแผนการระดับปีศาจสอดไส้ใบหย่าไว้ในกองสัญญาธุรกิจ นางเอกก็ตาลุกวาวทันที เธอตอบตกลงแบบไม่ต้องคิด เพราะอยากเห็นวินาทีที่พระเอกเซ็นชื่อหย่าโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะมารู้ทีหลังว่าถูกเมียที่รักที่สุดหักหลังกลางอากาศ งานนี้กะเอาให้กรากเลือดตายกันไปข้าง พระเอกป่วยหนักไข้สูงถึง 39.2 องศา จนสมองแทบสุก แต่ก็ยังดื้อดึงจะนั่งทำงาน เพื่อกู้คะแนนความรักจากเมีย ยายซูหวานเลยสบโอกาสทำทีเป็นห่วงประหนึ่งนางพยาบาลทิพย์ แต่จริงๆ คือแอบเอาใบหย่ามาสอดไส้ให้พระเอกที่สติหลุดเพราะพิษไข้เซ็นชื่อลงไปง่ายๆ ซูหวานไม่รอช้า รีบคาบใบหย่าไปอวดนางเอกที่ร้านกาแฟ พร้อมตอแหลไฟแลบว่า พระเอกรังเกียจนางเอกจนไม่อยากเห็นหน้า นางเอกผู้แสนดีกำลังจะจรดปากกาเซ็นลาออกจากตำแหน่งเมียรัก แต่เดชะบุญ พระเอกวิ่งหน้าตั้งมาตะปบใบหย่าไว้ได้ทันเวลาแบบเส้นยาแดงผ่าแปด นางเอกเลยบอกว่าทั้งหมดนี้แผนฉันเอง โดยมีซ่งชิงเยี่ยนเป็น backup นางเอกตอบกลับพระเอกหน้าหงายว่าคนที่ทำร้ายเธอที่สุดก็คือเขานั่นแหละ ก่อนจะเซ็นใบหย่าและเดินเชิดออกจากชีวิตไป ทิ้งให้พระเอกเข่าทรุดกองกับพื้นเหมือนหมาโดนทิ้ง ตัดภาพมาที่นางเอกที่นั่งเช็คระบบค่าความเศร้าของพระเอกที่พุ่งปรี๊ดไปถึง 80.3% กะว่าภารกิจปั่นหัวผัวเก่าสำเร็จแน่ๆ จะได้กลับบ้านสวยๆสักที แต่พอเจอข้อความแนวอภัยให้ทุกอย่างของพระเอกเข้าไป ระบบดันรวนค่าความเศร้าลดฮวบเหลือ 20.1%เฉย งานนี้ดูท่าว่านางเอกกับระบบเจ้าปัญหาจะยังต้องติดอยู่ในวังวนนี้อีกนาน เพราะ damage ความรู้สึกมันเดาใจยากกว่าแก้บั๊กโค้ดซะอีก ต่อมานางเอกนั่งถอนหายใจทิ้งในออฟฟิศหรู เพราะระบบดันบังคับให้ต้องไปปั๊มแต้มความรักที่เจ็บปวดกับพระเอกเพิ่ม ในขณะที่ซ่งชิงเยี่ยนกำลังเสนอหน้ามาตื้อขอตำแหน่งแฟนใหม่ พระเอกก็ดันเล่นใหญ่ หอบกระเป๋าหนีออกจากบ้านมาสมัครงานเป็นพนักงานปลายแถว ยอมโดนเมียเก่าโขกสับทุกวันเพื่อแลกกับการอยู่ใกล้ นางเอกเลยจัดบททดสอบประสาท สั่งให้ไปซื้อกาแฟไกล 20 กิโลภายใน 10 นาที ช่วงรถติดกะจะให้หน้าแตก แต่พระเอกดันโชว์เหนือ เรียกเฮลิคอปเตอร์ บินไปซื้อมาส่งได้ทันเวลาพอดีเป๊ะ แถมยังรู้ใจไปหมดว่านางเอกชอบกาแฟสกัดคาเฟอีนต่ำ นมโอ๊ตและคาราเมลเกลือสมุทร นางเอกเลยแกล้งเย็นชาใส่สั่งเลขาให้ไปรับน้องพนักงานใหม่คนนี้ให้เข็ด ก่อนจะจิบกาแฟพลางยิ้มสะใจที่แผนปั่นประสาทผัวเก่า ดูท่าจะไปได้สวย พระเอกถูกส่งไปที่แผนกซ่อมบำรุง พนักงานรุ่นพี่พากันเบะปากมองแรงว่าไอ้หน้าขาวนี่หวังจะใช้ทางลัดไต่เต้าหาประธานของเราแน่ๆ ส่วนนางเอกก็ไม่แผ่ว นั่งจิกหน้ารอดูค่าความเจ็บปวดของพระเอกผ่านโทรศัพท์ ด้านพระเอกความบันเทิงเริ่มขึ้น เมื่อหัวหน้างานสมองใส อยากโชว์พาวกลั่นแกล้งเด็กใหม่ ด้วยการสั่งพระเอกไปยกของหนัก แล้วปิดประตูขังไว้ในห้องมืดๆ ซึ่งปมวัยเด็กของพระเอก เป็นโรคกลัวที่แคบขั้นสุด นอนหายใจพางาบพางาบ เหงื่อท่วมน่าสงสารสุดๆ จังหวะนั้นเองสัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้นมาได้ถูกเวลาอย่างกับนัดพอดี นางเอกรีบวิ่งหน้าตั้งไปตามหาพระเอก ทิ้งมาดประธานผู้เย็นชา เมื่อเจอเขาในห้องมืด ก็พุ่งเข้าไปกอดประคองพระเอกที่ครางชื่อเธอเบาๆ ปิดท้ายด้วยการที่ใหญ่ตัวร้ายซูหวาน เดินเข้ามาจิกกัดนางเอกหวังจะซ้ำเติม แต่เจอพระเอกสวนกลับด้วยประโยคเด็ด ผมยอมให้เขาขัง เพราะผมกำลังตามจีบเขาอยู่ ตบหน้าตัวร้ายฉาดใหญ่ด้วยความคลั่งรัก ก่อนที่นางเอกจะประกาศศักดา นี่คนของฉัน แล้วประคองกันเดินจากไป ทิ้งให้ตัวร้ายยืนกำหมัดเตรียมไปวางแผนชั่วต่อ ที่โต๊ะอาหารเจรจาธุรกิจระดับพันล้าน แต่บรรยากาศดันเหม็นสาบความคิดคนยุคหิน เมื่อเหล่าจงทั้งหลายขนตรรกะไดโนเสาร์มาถล่มนางเอก ว่าผู้หญิงเก่งแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลับไปเฝ้าบ้านเลี้ยงลูก ถึงจะเรียกว่ามีคุณค่า ซ่งจงยังกล้าอวดวีรกรรมเมียตัวเองที่วันๆ เอาแต่เล่นไพ่นกกระจอกและช้อปปิ้งเพื่อข่มนางเอกอีกต่างหาก แต่ยังไม่ทันที่พวกลุงๆจะได้ฟิน พระเอกก็ตอกหน้าหงายถามว่านี่มาคุยงานหรือมาจัดสัมมนาล้างสมองเรื่องเพศ ก่อนจะเปิดโปงความจริงว่าที่บริษัทตระกูลฉินรอดตายมาได้ ก็เพราะผู้หญิงที่พวกคุณดูถูกนี่แหละ แล้วก็พานางเอกเชิดหน้าสะบัดบ๊อบเดินออกจากห้องไปแบบ no สน no care เดินออกมาสวยๆใต้แสงจันทร์ พระเอกก็สวมบทพ่อไมโครเวฟบอกจะ support เธอทุกอย่าง จนนางเอกเริ่มใจแกว่ง แต่ด้วยสัญชาตญาณสาวแกร่ง เลยต้องแกล้งรำคาญไล่เขาไปให้พ้นทาง แล้วความซวยตามสูตรนางเอกก็ทำงาน เมื่อเธอเดินเข้าอุโมงค์มืดคนเดียว จนเจอแก๊งอันธพาลล้อมกรอบ จะติดสินบนด้วยเงิน พวกมันก็ไม่เอา ดันโชว์ถอยขว้างโทรศัพท์ทิ้งตัดทางติดต่อ ในนาทีวิกฤต พระเอกก็ใช้ skill พระเอกโผล่มาเอาตัวเขาแลก สู้ยิบตา จนโดนไม้เบสบอลฟาดหลังฟาดไหล่ดับอนาถล้มลงไปกองกับพื้น นางเอกร้องไห้โฮเข้าประคอง ส่วนพระเอกก็ยังอุตส่าห์กระซิบบอกรักโชว์ซึ้งไปหนึ่งแมตช์ก่อนอันธพาลจะหนีเปิง เพราะเสียงไซเรนตำรวจ เช้าวันต่อมาในโรงพยาบาล พระเอกลืมตามาเห็นนางเอกเฝ้าไข้ จนหลับฟุบข้างเตียง ก็แอบยิ้มกลิ่ม แต่ที่หลังที่ว่าเจ็บยังต้องพ่ายให้กับแผนเผด็จศึกหัวใจ ในหัวเขาคิดคำนวณเสร็จสรรพว่า เจ็บตัวครั้งนี้คุ้มยิ่งกว่าถูกหวย เพราะน้ำตาและความห่วงใยของนางเอก มันคือสัญญาณชัดเจนว่า เขากำลังจะได้หัวใจของเธอกลับมาครองในไม่ช้า พระเอกพยายามเรียกคะแนนสงสารระดับ10นางเอกก็ทรงเดิม ปากด่าแต่ใจอ่อนระทวย ก้มหน้าก้มตาดูแลจนพระเอกได้ใจ หยิกแก้มหยอกเอินทำเหมือนโลกนี้มีแค่เราสองคน ทั้งที่แผลยังไม่แห้งดี ส่วนพล็อตก็มาตามนัด ทั้งการป้อนข้าวเพราะแขนเจ็บ และช็อตเด็ดติดกระดุมเสื้อที่ต้องใกล้จนจมูกแทบชนกัน ก่อนจะโดนขัดจังหวะด้วยผู้ช่วยที่พรวดพลาดเข้ามาผิดเวลาตลอดกาล ด้านคดีความก็แค่เอาไว้คั่นเวลา สั่งตามล่าซูหวานที่เป็นคนจ้างวานแบบเท่ๆ แต่ประเด็นหลักคือการแกล้งเจ็บรั้งนางเอกไว้ไม่ให้กลับบ้าน พอถึงวันออกจากโรงพยาบาล พระเอกฝันหวานถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่หารู้ไหมว่านางเอกเช็คบิลในใจเรียบร้อย เธอเดินหันหลังให้พร้อมคำว่าลาก่อน ที่แปลว่าลาก่อนจริงๆ ที่ร้านอาหารหรู นางเอกในลุคสวยสังหาร ยืนไล่พระเอก ส่วนตัวร้ายซ่งชิงเยี่ยนก็ทำเป็นสุภาพบุรุษ ถอยฉากออกมาดูผลงานการปั่นหัวของตัวเองอย่างใจเย็น พระเอกพยายามขุดบุญคุณเรื่องที่ตัวเองเคยโดนรถชนแทนมาอ้าง แต่นางเอกสวนกลับนิ่มๆ แต่หน้าชาไปถึงทรวงว่า การให้อภัยไม่ได้แปลว่าต้องกลับไปโง่ซ้ำสอง เธอเข็ดกับสันดานเย็นชาของเขาจนหวาดผวาไปหมดแล้ว พอพระเอกพยายามแบไต๋สารภาพรักตอนนี้ นางเอกเลยตอกย้ำให้สำนึกว่า ที่ตอนเขารักจนหมดใจละทำเป็นเล่นตัว พอตอนนี้เขาจะเดินจากไปดันมาบีบน้ำตา ตัดมาที่บ้านตระกูลเว่ย คุณพ่อจอมบงการที่เห็นพระเอกเป็นแค่เบี้ยในกระดานธุรกิจพลังงานใหม่ ก็ตบโต๊ะปังขู่บังคับให้พระเอกไปแต่งงานกับคุณหนูตระกูลโจวเพื่อผลประโยชน์ แต่พระเอกที่เพิ่งจะมีกระดูกสันหลังขึ้นมาบ้าง ลุกขึ้นมาเถียงพ่อฉอดๆว่าจะไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดอีกต่อไป แล้วเดินสะบัดบ๊อบออกมา ทิ้งให้คุณพ่อหัวร้อนจนต้องสั่งพ่อบ้านปล่อยข่าวลือเรื่องงานแต่งให้เข้าหูนางเอกเพื่อกันซีน วันต่อมาซ่งชิงเยี่ยนผู้วางแผนมาอย่างดี ก็พานางเอกมาบังเอิญเห็นพระเอก นั่งอยู่กับหญิงสาวคนอื่น ตามข่าวลือพอดิบพอดี พระเอกเห็นนางเอกปุ๊บก็ร้อนรน วิ่งมาหาจะแก้ตัว แต่ซ่งชิงเยี่ยนก็ช่วยใส่ไฟ จนนางเอกมองด้วยสายตาผิดหวังซ้ำซาก เธอบอกว่าไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแล้ว เดินจากไปปล่อยให้พระเอกยืนเคว้งเป็นหมาหงอยอยู่คนเดียว ซ่งชิงเยี่ยนเป่าหูนางเอก ขยี้ข่าวฉาวว่า พระเอกคือไอ้หนุ่มจับปลาสองมือที่เตรียมดองตระกูลโจ แต่ยังกักนางเอกไว้แก้เหงา พอกดดันเขามากเข้า นางเอกเลยขอปลีกตัวไปถามให้รู้เรื่อง ทิ้งให้ซ่งชิงเยี่ยน ตัดพ้อฟ้าดินว่าตนเองแพ้คนอย่างพระเอกตรงไหน ตัดภาพมาที่พระเอกที่ยืนคีบบุหรี่ทำทรงอมทุกข์ พอเห็นนางเอกเดินมาก็เลิ่กลั่กซ่อนบุหรี่แทบไม่ทัน ทั้งคู่เผชิญหน้ากันแบบอึดอัด จนนางเอกเสนอเกมผลัดกันถามคนละข้อ จบด้วยการที่พระเอกสารภาพรักแบบทื่อๆว่าผมชอบคุณ ทั้งสองใช้เวลาเคลียร์ใจกันอยู่พักใหญ่ จนสุดท้ายนางเอกตัดสินใจ ลองให้โอกาสพระเอกอีกครั้ง แต่ความรักมักมีอุปสรรคเป็นคนแก่ขี้บงการ พระเอกกลับบ้านไปประกาศกร้าวใส่พ่อว่าจะไม่แต่งงานตามสั่ง พ่อเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ลากพระเอกไปขังในห้องมืดดัดสันดานเหมือนตอนเด็ก พอนางเอกรู้ข่าวก็ถึงกับตาสว่าง เสียใจที่ตอนเป็นเมียดันไม่เคยรู้เรื่องปมชีวิตของเขาเลย เธอเลยรีบบุกคฤหาสน์เว่ย แต่โดนบอดี้การ์ดลากตัวออกมาอย่างกับหมูกับหมาทว่าตัวแม่ระดับทายาทตระกูลฉิน มีหรือจะยอม เธอขนกองทัพบอดี้การ์ดชุดดำมาปิดล้อมคฤหาสน์พร้อมถือโทรโข่งด่ากราดประจานความไร้ศีลธรรมของประธานเว่ยออกสื่อ จนคุณพ่อเผด็จการต้องยอมสยบให้พลังด่าและบารมีเงินหนาของนางเอก นางเอกจึงได้เชิดหน้าเข้าไปช่วยคนของใจในห้องมืดได้สำเร็จ พระเอกสภาพดูไม่ได้จนนึกว่าโดนของ นางเอกเลยต้องสวมบทหน่วยกู้ภัยจำเป็น พยุงกันไปเคลียร์กับคุณพ่อจอมบงการ งานนี้พระเอกขอยื่นใบลาออกจากการเป็นหุ่นยนต์ทำเงินให้ตระกูลเว่ย เพราะอยากลองเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจดูบ้าง พ่อก็ขู่ตัดมรดกตามระเบียบ แต่นางเอกสวนกลับแบบสับๆว่าเรื่องเงินเรื่องเล็ก พูดเสร็จก็จูงมือกันเดินสะบัดบ๊อบออกมาแบบ no สน no care มรดกหมื่นล้าน เดินออกมาจากกองมรดกได้ไม่เท่าไหร่ ฝนก็ตกใส่แบบใจสั่งมา ทั้งคู่เลยต้องไปยืนซึ้งกันกลางศาลาให้เปียกเล่น พระเอกเริ่มร่ายยาวสารภาพบาปว่าที่ผ่านมาทำตัวเย็นชาเป็นน้ำแข็งขั้วโลก เพราะถูกพ่อเลี้ยงมาแบบเครื่องจักรเพชฌฆาต เพิ่งจะมารู้ว่ารักเป็นยังไง ก็ตอนที่นางเอกขอหย่านี่แหละ นางเอกฟังแล้วน้ำตาคลอเบ้า นึกถึงอดีตที่เคยทำเค้กให้ และโดนเททิ้งเหมือนขยะ แต่สุดท้ายก็ใจอ่อน ยอมเป็นครูสอนวิชารักเบื้องต้นให้พระเอกหน้าตายคนนี้ต่อ กำลังจะซึ้งกันได้ที่เสียงสวรรค์หรือนรกจากโทรศัพท์นางเอกก็ดังขึ้น ข่าวร้ายมาเต็มทั้งไซต์งานพังหุ้นบริษัทดิ่งเหว นักข่าวมารออัดก๊อปปี้จนสนามบินแทบแตก นางเอกเลยต้องทิ้งพระเอกไว้กลางสายฝน แล้วรีบไปกู้ชีพบริษัทด่วนๆ แต่พระเอกที่สลัดคราบไอ้หนุ่มขี้แพ้ทิ้งไปแล้ว ก็แอบใช้ connection ลับ สั่งการเบื้องหลังทันที เพราะมั่นใจว่าเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้ต้องเป็นฝีมือของยายซูหวาน นางมารร้ายเจ้าเก่าที่จองเวรไม่เลิก งานนี้พระเอกเตรียมเอาคืนแบบทบต้นทบดอกเพื่อเมียรัก นางเอกนั่งเก๊กท่า CEO อยู่ในห้องทำงานสุดหรู แต่ความจริงคือบริษัทชินสื่อกำลังจะพังพินาศ เธอจ้องแท็บเล็ตพลางด่าซูหวานในใจ จัวจัวเพื่อนรักโทรมาเตือนสติว่าตระกูลซ่งน่ะเขาขาใหญ่วงการกฎหมายนะ ให้ไปอ้อนวอนซ่งชิงเยี่ยนดู แต่พ่อตัวดีกลับหายหัวไปในกลีบเมฆทิ้งให้นางเอกนั่งดูคลิปญาติผู้เสียชีวิต ประท้วงหน้าบริษัทวนไปอย่างโดดเดี่ยว พอซ่งชิงเยี่ยนโทรกลับมา ก็มาพร้อมมุกคลาสสิกเพิ่งเลิกประชุมครับ พอขอให้ช่วยสืบเรื่องอุบัติเหตุเขตก่อสร้าง เขาก็เริ่มร่ายบทคนดีที่ลำบากใจ บอกว่าสถานะในตระกูลซ่งมันสุ่มเสี่ยง นางเอกเลยบรรลุธรรมทันทีว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ยังไม่ทันจะวางแผนกอบกู้ซากปรักหักพัง ตำรวจก็บุกรวบถึงห้องทำงานด้วยข้อหาอุบัติเหตุร้ายแรงและค้างค่าจ่าย แต่นางเอกเราก็ยังรักษามาดนางพญา ยืนตัวตรงยอมให้คุมตัวไปแบบสวยๆ ตัดมาหน้าโรงพักยามดึก นางเอกเดินออกมาแบบหมดสภาพ แต่เซอร์ไพรส์พระเอกมายืนรอ พร้อมทีมทนายแบบจัดเต็ม แถมยังคว้านางเอกไปกอดปลอบประโลม เขายืนยันจะอยู่ข้างๆ ไม่สนหน้าไหนทั้งนั้น นางเอกที่เก่งมาตั้งแต่ต้น ก็ดันใจอ่อนระทวย บอกหิวจัง อยากกลับไปกินมาม่าที่บ้านซะงั้น บรรยากาศกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใต้แสงไฟนวลๆ ช่างดูโรแมนติก ขัดกับยอดผู้เสียชีวิตในโครงการ นางเอกเคี้ยวบะหมี่ไปวางแผนไปว่าจะเปิดแถลงข่าวสู้ด้วยความโปร่งใส ส่วนพระเอกก็นั่งส่งสายตาหวานเชื่อม พร้อม support เต็มที่ เวลาต่อมานางเอกเปิดโหมดฟาดกลางงานแถลงข่าว งัดหลักฐานโชว์ความโปร่งใส แบบที่ใครเห็นก็ต้องอาย เพราะนอกจากจะจ่ายเงินเป๊ะแล้ว พนักงานยังทำงานแค่ 8 ชั่วโมง เป็นเหมือนบริษัทในฝันชัดๆ พร้อมตบหน้าขบวนการ IO รับจ้างด่าด้วยเส้นทางการเงินเน่าๆ จนนักข่าวต้องหุบปาก จังหวะนรกทำงานทันที เมื่อซูหวานยายตัวร้ายเบอร์หนึ่งโดนตำรวจรวบคดีพยายามฆ่ากลางอากาศ นางเอกเลยถือโอกาสทิ้งท้ายคำคมแบบนางเอกละครหลังข่าวว่า ความจริงมาช้าแต่มาชัวร์นะคะ เดินออกมาก็เจอซ่งชิงเยี่ยนที่ทำท่าหมาหงอยมาขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย นางเอกเลยสวนไปนิ่มๆว่า ความรักปากเปล่าของนายมันปลอม หลังนางเอกเดินจากไปซ่งชิงเยี่ยนก็ได้รับข่าวร้าย จู่ๆพ่อก็เสียชีวิตกระทันหัน สมบัติถูกโอนไปที่พระเอกหมด ปิดท้ายที่พระเอกที่ยืนรอรับนางเอกที่ล็อบบี้ นางเอกวิ่งเข้าไปกระโดดกอดเขา พระเอกเลยถามว่าจะคบกับเขาไหม นางเอกแกล้งเล่นตัวนิดหน่อยว่าจะคบด้วยไหม ขอคิดดูทั้งชีวิตดีกว่า แต่พอจะซึ้งกันได้แป๊บเดียวยายซูหวานก็คลุ้มคลั่งมาจากไหนไม่รู้โผล่มาจะบวกตัวแม่ พระเอกเลยขอรับบทโล่เนื้อ พุ่งเอาตัวรับมีดแทนนางเอก นางเอกประคองร่างพระเอกกอดร้องไห้จนน้ำตาแทบท่วมจอ ขณะที่ซูหวานถูกตำรวจรวบตัวไป พระเอกสั่งเสียกับนางเอก ขอแค่คุณยิ้ม ผมก็ตายตาหลับแล้วล่ะ นางเอกเรียกหาระบบเสี่ยวชี สหายรักจอมป่วน ผลที่ได้คือคำตอบเย็นชาสไตล์คอลเซ็นเตอร์ว่า ขออภัยค่ะ ภารกิจไม่จบ ช่วยอะไรไม่ได้นะ host แต่พอค่าความดราม่าพุ่งทะลุประหลอด จนค่าความเศร้าแตะ 100%ปุ๊บ ระบบก็ดีดนิ้ววาร์ปนางเอกกลับโลกจริงทันที ลืมตามาพระเอกนางเอกนั่งอยู่ในรถ เมื่อนางเอกเห็นว่าพระเอกปลอดภัยดี ก็โผล่เข้ากอดเขาทั้งน้ำตาด้วยความดีใจ สัญญาหย่าเลยกลายเป็นเศษกระดาษ ทั้งคู่ยืนยิ้มให้กันหน้าเขตเหมือนมาจดทะเบียนใหม่ แนะนำตัวกันเก๋ๆ เริ่มต้นรักครั้งใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม ทิ้งความเจ็บปวดไว้ในเล่มนิยาย แล้วไปสวีทกันต่อในโลกจริงจบแบบ happy ending